สวัสดีครับพวกผมภูในช่อง pugreen อีกแล้วนะครับ จาก part ที่แล้วนะครับที่ผมรีวิวแค่ประตูสวรรค์นะครับไม่ map สวรรค์นะครับเนี่ยแต่ว่าเห็นนะครับว่ามันยังไม่มี map นรกเลยนะครับเนี่ย ยังไม่มีโลกของนรกนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยเห็นว่าเนี่ยครับ เนี่ย map ที่คล้ายๆกับเนี่ยครับ มันก็คือ map นี้ใช่ไหม เรายังไม่ลองดู world นี้เลยก็คือมันเป็น world ที่แบบว่าเป็น world ความมืดใช่ไหม เนี่ย แปลว่ามันก็ต้องมีประตูอีกบานนะครับ ที่มันสามารถเปิดได้ใช่ไหม ไม่แน่ ประตูบานเนี้ยอาจจะไปสู่หนทางเปิดไปสู่ประตูนรกก็ได้ใช่ไหม เราจะลองเข้าไปดูกัน นี่ไง เปิดจริงด้วย นะ แล้วนี่โห นี่ถ้าเกิดเราเข้าไปจะ เปิดสู่ประตูนรก นะเราลองเข้าไปดูดีกว่า นี่ต้องขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับ ที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเล่น ให้ครบนะ เนี่ยผมก็ไม่จำเป็นต้องเล่นไอ้ แบบนี้ ก็ออกเลยแล้วกัน นะผมไปดูตัวละครที่ เพิ่มเข้ามาแล้วแบบด่านนรกด้วย โอเค นี่ด่านนรกมาแล้ว นี่ ด่านนรกใหม่ โห ยอดไปเลย เราจะหาตัว secret ลับนี่เปล่าวะ นี่ไง ใช่ไหม secret ลับ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนเป็นแส้เหรอ มีไหนอีกวะ มีตัวไหนอีกเปล่า นี้เราจะมาเริ่มรีวิวตัวสวรรค์กันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัวที่มันจะถือพัดอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย โอเค เราจะลองให้สู้กับพวกตัวกระจอกกระจอกก่อนแล้วกัน อย่างเช่นดาบ โอเค ดูซิจะสู้ได้ไหม โอเค สู้ได้อย่างง่ายดาย มา เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว เอาตัว แพงเข้ามาหน่อย โอเค ดูสู้ได้ไหม โอ้โห สู้ไม่ได้เลย มันเสียเปรียบเรื่องระยะนะ ต่อไปเป็นผีเสื้อ โห ตัวนี้ไงที่มันมีบาเรียสักอย่างนะ เราจะลองให้สู้กับพวกธนูดู ว่าจะเป็นยังไง ธนู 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 นี่ เราจะให้สู้กับพวกธนูดู ว่าสามารถป้องกันธนูได้ไหม โอ้โห ธนูเจาะไม่เข้าแฮะ หรือว่าธนูมันจะเจาะบาเรียนี้ไม่เข้านะ ลองธนูสัก3ตัว นี่ไง ธนูไม่สามารถทำอะไรเจ้าพวกนี้ได้ แล้วถ้าเป็นปืนล่ะ ธนูไม่ได้แล้วปืนว่าไง สโลว์ดูเลย ดู ว่าปืนจะสามารถเจาะเข้าได้ไหม โอ้โห ตัวนี้นี่มัน ดูสิปืน ยิงสักที นี่ยิงไปแล้วเอ้ย เจาะไม่เข้าเลยปืน มันเหมือนฟองสบู่ที่แข็งมากๆอันนึงที่มันยืดหยุ่นมากๆและ อะไรก็ตามไม่สามารถทะลุผ่านมันได้เลย นะเราจะลองอีกสักอย่าง ปืนใหญ่ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ปืนใหญ่ ปืนใหญ่เจาะเข้าไหม โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีปืนใหญ่แค่อันเดียว ลองยิงดูสิ นี่เฮ้ยเข้า ปืนใหญ่มัน ใหญ่เกินที่มันจะสามารถเจาะเข้าได้ ตัวต่อไป เป็นสักอย่างเหมือนดาวกระจาย นะราคา500ให้เจอกับตัวอะไรดี อันนี้แล้วกัน สิ เฮ้ยเหมือนปลาอันนี้ออกไป โอ้ วันนี้เฉยๆ มันจะแพ้ป่ะ ว่าแล้วเชียว ปล่อยปล่อยปล่อย ข้ามไปต่อไปนี่เป็นนี่ค้อนทอ ทอต้องสู้กับทอสิ ลองดูให้สู้กับทอ นี่ไงโอ้โหไม่ทอแม่งราคาแพงเกิน งั้นเราให้สู้กับพวก นี่ นี่ นี่ไง นี่ไง โอ้ถือว่า โอเคเลยนะตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่โอเคเลย มา ข้ามไปตัวนี้พอละ นี่ไงจอมเวทราคา 1,000 จอมเวทก็ต้องเอาชนะลองดูสิราคามากกว่า600จะชนะได้ไหม ชนะได้ก็บ้าละ สักพวกนี้แล้วกัน ดูสิจอมเวทโชว์ศักยภาพหน่อย เนี่ยยิงกระสุนเวทออกไป แล้วก็ไงต่อ นี่ ปล่อยแสงอานุภาพออกมา ลงทันโอ้โหสุดยอดไปเลย แต่ก็ตายอยู่ดีเว้ย แม่ง อันนี้อะไรเนี่ย โหนี่ไงคนขี่ช้าง ช้างก็ต้องจากช้าง ช้างก็ต้องเจอช้างสิ หนึ่ง โอ้โห นี่ ช้างต้องเจอช้าง โหแต่ช้างฝั่งนี้มันใหญ่ยังวะ โคตรใหญ่อะ โห คนละเรื่องกันเลยช้าง ใหญ่กว่าเห็น ไอ้ช้างตายแล้วเนี่ย โอ้โหเฮ้ย เอาว่ะถึงช้างจะใหญ่กว่าแต่ว่าสู้ช้างที่คุยคนติดอาวุธไม่ได้ นะ ข้ามไป ต่อไปนี่แหละ ขั้นโหดตัวจริง นี่เทพเจ้าผีเสื้อทอง ให้สู้ตัวอะไรดีวะ เทพเจ้าผีเสื้อทองราคา 3,000 ให้สู้กับ อะไรดีวะ แม่งตัวละครไม่ก็สู้นะ สู้ตัวอะไรดีวะ อ่ะลองให้สู้กับ ทันจิโร่หน่อยทันจิโร่จัดการดิ ทันจิโร่ยิงไปแล้ว โหทันจิโร่นายโดนอะไรเอาทันจิโร่ชนะเฉยไม่เอาไม่เอาไม่เอา อาซาเนมิอ่ะซาเนมิอ่ะ ซาเนมิจัดการสิ เฮ้ยนี่ไง มันหยุดการโจมตีนี่ไงท่านี้ไงที่มันหยุดการโจมตีได้ นี่แหละท่าโหดแล้วก็จะแปลงร่างเป็นผีเสื้อทอง ถ้าผีเสื้อราตรีก็บ้าแล้วผีเสื้อแห่งเทพเจ้า ที่ไม่มีใครสามารถต่อกรได้ ดูดิแม่งโคตรโกงเลยท่านี้แม่งหยุดการโจมตี โอ้โหดูใครชนะได้วะเนี่ย มันต้องเป็นตัวยิงไก่ ในดูซาเนมิได้เลือดลดไหมเออเลือดมันลด ดูมันโจมตีอะไรไม่ได้เลย เลือดลดอย่างเดียว ถึงเลือดจะค่อยๆลดก็เถอะแต่ว่านะ 1-1 ไม่เอาชนะไม่ได้แน่นอน ถือเป็นตัวที่แบบว่านะ โคตรโหดเลย เฮ้ยแต่ก็โดนตีได้อยู่ โดนตีอยู่ หรือเปล่าวะ นี่ไง อ้าวตกไปแล้วซาเนมิกู ไหนเรนโงคุ จัดการสิ โหแม่ง โดนใหญ่เลยทีนี้ จะแปลงร่างเป็นผีเสื้อทองยังเนี่ยแปลงร่างเป็นผีเสื้อทองแล้ว โอ้โหท่านี้ใครเอาอยู่ไหมเนี่ย เอาข้ามไป หาตัวสักตัวดิมัน ชนะได้ นี่ไง คาร์บอย ตายไม่เริ่มเลย งั้นก็ นี่ตัวนี้ เราเอาบอสให้หมด สว่างไปทับความมืด เนี่ยมันหยุดการโจมตีอ่ะ ชนะได้ไหมเนี่ย นี่ไง โอ้ก็บ้าละ งั้นเราเอา นี่ boxing เอาอยู่ไหมเนี่ย ราคาสูงกว่าเป็นโยชน์เลยนะ boxing นี่ราคาสูงกว่าจุดตัวนี้เป็นโยชน์เลย เอาไม่อยู่ เฮ้ยโดนต่อยทีนึง โหราคาสูงกว่าเป็นโยชน์แต่ก็เอาไม่อยู่ โอ้โห อ่ะ ดูซิถ้าจะดูซิว่ามีตัวไหนเอาอยู่บ้าง รถถัง โอ้โหรถถัง โดนเด้งมาแล้วนะยิงสิรถถัง รถถังเอาอยู่ รถถังเอาอยู่ เดี๋ยวดูทอสิ เฮ้ยทอได้อยู่ ทอน่าจะได้ ตัวที่แม่งสามารถล็อกเป้ายิงได้ เอาอยู่ แต่ทอก็เอาไม่ชนะไม่ได้หรอ มา สำหรับตัวสวรรค์ข้ามไป ดูฝั่งนรกกันดีกว่า สำหรับตัวแรกของฝั่งนรกนะครับก็ จะเป็นคล้ายๆถือกริดนะครับกริดกระดูกนะ หนึ่งนะ ข้างในไม่มีตัวพิเศษใช่ไหมโอเค นะ ก็มันจะเป็นตัวกระจอกกระจอกแหละลองให้สู้กับพวก ราคา200ก็ไม่กระจอกหรอก ลองให้สู้กับพวก นี่แล้วกันซามูไร ชนะได้ไหมซามูไรราคาห่างกัน ก็นะ อุ้ย ซามูไรราคาถูกกว่าตั้งเยอะเองชนะ โอ้ แต่มันบาปได้ ชนะซามูไรได้ไหมรอบนี้ ชนะได้ โอเค ต่อไปตัวอะไร นี่ไงโล่ ถือโล่สองมือ งั้น อ่ะ ดีป้องกันได้ไหม หอก โอ้โห ตายสิครับ อ่ะลดสักนิด อ่ะ ป้องกันได้อยู่ ก็ไม่ได้ป้องกัน 100% แต่โอเค ต่อไป เป็นคล้ายๆ เหมือนอะไรอ่ะ ยิงพลังอะไรสักอย่าง พลังความมืดเหรอ คล้ายๆยิงพลังความมืดเหรอ พวกนักวิทยาศาสตร์แห่งนรกประมาณนี้ นะ ทำอะไรออกมา นี่ไงดูวิญญาณ เผาผลาญวิญญาณ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้เป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าถือสักอย่าง โอ๊ย อะไรเนี่ย โอเค หุย ท่าอะไรกัน ท่าอะไรกันนี่ ท่าโคตรเท่เลยเมื่อกี้ โห แล้วก็ฟาดหัว โห เมื่อกี้มันใช้ skill ครั้งเดียวเหรอ ถ้ากีท่าเท่มาก ลองอีกรอบแล้วกัน อ่ะ ลองอีกรอบ ดิ ปล่อยท่าไปสิ โอ้โห ดูดิ ท่าเท่มากเลย มันเป็นดาบอะ อ่ะ แต่เอาชนะไม่ได้ นี่ ต่อไปเมฆสายฟ้า จอมเวทแห่งนรก นะ ลองให้สู้กับ ชาสวรรค์สักตัวแล้วกัน จอมเวทก็ต้องเอาชนะจอมเวท แต่จอมเวทฝั่งความมืดน่าจะโหดกว่าเยอะ นะ ต่อไป อะไรเนี่ย โห ผู้ลงทันเหรอหรือว่าอะไร มาเอาชนะ นี่ สิ นี่ค่อยฟัน นี่ โห เอา ฝั่งไหนวะ เอา ฝั่งบูชนะเฉยเลย ฝั่งแสงสว่างชนะครับผม มา เอาใหม่ เอาใหม่ ให้สู้กับผู้ชนสลัดแล้วกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ใครชนะกันแน่ เอ้ย คือผมว่า แน่นอนครับนรกต้องชนะอยู่แล้วมันคือเทพผู้คุมความตายชนะอ้าว โจรสลัดชนะเนี่ยนะ มึงถูกกลุ่มชะตาชีวิตอยู่นะเว้ยมึงชนะมันได้ไง ช่างกูคิดว่ามันจะเก่งกว่านี้ ต่อไปนี่ ตัวที่ไม่ต้องโหดแน่นอน ดูโอ้โหดู มันถือดาบแบบว่า โอ้โหเท่ตัวนี้ โอ้โห ต้องโหดแน่ๆเลย โหดชัวร์ๆให้สู้ตัวอะไรดี ราคา 3,000 มาบล็อกกระดูก ถ้ามันเดินเอ้ย เอา สรุปมันจะเก่งไหมเนี่ย ดูไม่เห็นเก่งเลย เอ้ย ทำไมดูไม่ค่อยเก่งเลยวะเนี่ย นี่คือ skill ของตัวนี้ไหมเนี่ย ตกไปแล้วนะมันเก่งจริงไหมเนี่ย ตัวใหม่ตัวใหม่ นี่ไง ไปเยอะอ่ะก็ชนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดจะเทียบกับ นะถ้าเกิดจะเทียบกับไอ้เจ้า ตัวเทพเจ้าผีเสื้อทองแล้วก็คง ไม่ไหวอะ ดู เอ้า เฮ้ยก็วาร์ปได้นี่วาร์ปได้ ใครชนะกันแน่ เอ้าฝั่งน้ำเงินชนะเออยังไงเทพเจ้าผีเสื้อทองก็เก่งสุดละ โอ้ มา ลืมไปเลยตัวพิเศษ ให้ดูไปยังวะ นี่ไงตัวพิเศษ ลองให้สู้กันดิ นี่ โอเค ต่อมานะครับคือการปะทะกันระหว่างสองเผ่าพันธุ์นะครับระหว่างนรกและสวรรค์นะครับผม ดูนะว่าสองเผ่านี้ใครจะชนะกันแน่ มา เริ่มกันเลยดีกว่า โอ้สรุปเป็นฝั่ง สวรรค์นะเนี่ย แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ไปแล้ว